กลัวใช่ไหมครับ กับรถใหม่ป้ายแดงไม่อยากเจอเลย รอยสะเก็ดหิน คราบมลภาวะ มูลนก ยางไม้ ชมคลิปนี้จบครับ คุณรู้เลยครับ จะปกป้องสีรถคุณได้อย่างไร
Time to lose control.
ถึงคิวเจ้าฉางอัน Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด ครับ วันนี้เข้ามารับบริการเคลือบเซรามิกบวกติดฟิล์มใสกันรอย แนวปะทะยุคนี้สมัยนี้เคลือบเซรามิกอย่างเดียวไม่เพียงพอนะครับ จะกันสะเก็ดหินได้ต้องติดฟิล์มใสแนวปะทะไปด้วย แต่คุณลูกค้าเลือกได้นะครับว่าฟิล์มใสจะติดเต็มคันก็ได้ หรือแนวปะทะบางชิ้นก็ได้ อยู่ที่งบประมาณของเพื่อนๆ หรือความจำเป็นในการใช้งาน อย่างคันนี้ออกต่างจังหวัดไม่บ่อย แต่ก็กลัวเรื่องของตัวสะเก็ดหิน ก็เลยเลือกแนวปะทะด้านหน้า และฟิล์มตัวป้องกันภายในที่เป็น Pianoblack ต่างๆนะครับ ตัดตรงทุกชิ้นเพราะตัดจากซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ Albatros ทั้งสองสาขาพร้อมให้บริการเพื่อนๆแล้วครับ กรุงเทพลาดพร้าว แปดสิบ แยก ยี่สิบสอง นนทบุรีบางบัวทองซอยวัดลาดประดุก กลิ้งเดียวรู้เรื่องโทรมาครับ พร้อมให้บริการ สวัสดีครับ
Time to lose control. Time to lose control.